ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอแนะนำตัวครับผมชื่อพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสวันนี้ครับขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พิธีมงคลสมรสวันนี้นะครับเป็นแบบประเพณีไทยนะครับคู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระสงฆ์ทั้ง9รูปก็จะเจริญพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับ ลำดับแรกครับขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบสามครั้งครับ กุมมือกันจับเทียนต่อติดชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ สบายๆนะครับทุกท่านครับกันเองนะมีแต่ญาติญาติพี่ๆน้องๆขอกราบสามครั้งครับ และประเคนถวายขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้ง9รูปจากวัดบางด้วนครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและคณะเจ้าภาพทุกท่านเนื่องในวันประกอบพิธีมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวน้องแจ็คและน้องจีจี้นะครับตอนนี้คู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งใจเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและสดับรับฟังพระพุทธมนต์ครับ สาธุอิมินาสักกาเลนะ ตอนนี้ คู่บ่าวสาวกำลังทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันครับ
ภวตุเต